สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ที่2นะครับเดือน ตุลานะฮะ <laughs> ยังไม่คุ้นคำว่าตุลาเลย วันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นวันที่ดาวพระจันทร์นะฮะยังอยู่โคจรเป็นประอยู่นะครับ มุมดาวต่างๆของโลกแล้วนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่า จุดต่างๆของโลกนะฮะ ดาวมันไม่เคยซ้ำกันนะครับ ทั้ง ดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธทั้ง10ดวงนะฮะแทบไม่มีแบบซ้ำกันเป๊ะๆนะครับ ฉะนั้นชีวิตคนเรานะฮะ บางทีเกิดแต่ละยุคแต่ละสมัยนะหรือว่าแต่ละวันเนี่ย ชีวิตชะตามันถึงแตกต่างกันนะฮะ บางทีแค่เปลี่ยนเวลานะครับ ไม่กี่นาทีเนี่ย ชีวิตคนก็แปลกก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะ เหมือนกับเพื่อนๆลองนึกภาพนะ ฝาแฝดนะครับ เวลาแทบจะห่างกันเพียงหลักวินาทีนะฮะ หรือหลักนาทีนะครับ ชีวิตแฝดสองคน ก็ไม่ได้ต้องเป็นอาชีพเดียวกันถูกไหมฮะหรือว่ามีแฟนเหมือนกันนะครับ อาชีพแฟนทั้งคู่เหมือนกันครับไม่เลยนะฮะเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันนะฮะ นี่ครับ โชคชะตาและดวงชะตาเนี่ย บางทีมันเป็นสิ่งที่ ยากที่จะ ให้เหมือนกันทุกอย่างนะครับแล้วคนเราบางที เวลาดูดวงนะฮะหรือดวงชะตานะครับ เวลาที่เรา สังเกตต่างๆนะฮะเราจะเห็นนะครับบางทีคนเกิดวันเดือนปีเดียวกันนะฮะชีวิตต่างกันคนละเรื่องนะครับ ไม่เหมือนกันเพื่อน เคย รู้สึกไหมฮะว่าตัวเราเนี่ยดวงชะตาเกิดวันเดือนปีเดียวกับคนมีชื่อเสียงหรือดารานะฮะบางคนตัวเราเกิดราศีเดียวกับดาราคนนี้คนนี้ เราก็ไม่ชีวิตไม่เหมือนเขาหรือเราอาจจะ เกิดวันเดือนปีนะฮะตรงกับ คนที่มีชื่อเสียงหรือนักการเมืองหรือว่าศิลปินมีนะฮะ ผมก็มีนะเคย วันเดือนปีนะฮะเดียวกับ ดารานะฮะอยู่ท่านหนึ่งนะครับ เราก็ดูชีวิตคนละเรื่องกันเลยนะฮะเนี่ยครับ ฉะนั้นครับถ้าเราจะดูดวงแบบละเอียดที่สุดนะฮะเป็นตัวเราที่สุด หรือเราอยากเจาะลึกทุกๆเรื่องนะครับที่มันแบบละเอียดเลยนะฮะบางทีเราอาจจะต้องดูดวงแบบ ดูตัวต่อตัวนะฮะดูเดี่ยวๆนะครับดูดวง รายบุคคลนะครับมันจะละเอียดเพิ่มนะฮะ เหมือนกับเราไปเอ็กซเรย์นะฮะ เราหาคุณหมอตรวจแบบตรวจทั่วไปนะครับ ก็ได้การวินิจฉัยคร่าวๆมา แต่ถ้าเอาละเอียดนะฮะก็ต้องเข้าเครื่องนะฮะปวดหัวนะครับบางทีต้องเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เข้าเครื่อง CT สแกนนะครับเนี่ยเพื่อเห็นทุกอย่างนะฮะเนี่ยครับฉะนั้น การที่จะดูละเอียดนะครับบางครั้ง ถ้าเรามีเรื่องซีเรียส หรือแบบต้องการคำตอบจริงๆเราก็ต้องหา หมอดูนะครับหรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพและศรัทธานะฮะ สักท่านหนึ่ง ก็ดูให้ท่านดูนะครับโอเคนะฮะก็เล่าให้ฟัง แต่ผมไม่ได้ดูเลยนะ ไม่ใช่แบบโอ้ ต้องมาดูดวงนะครับไม่ฮะตอนนี้ผมไม่ได้ดูแล้วครับไม่ดูนานแล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆเขียนมาครับทาง inbox นะฮะนัดดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขออนุญาตตอบทางช่อง กลางแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ไม่ได้ดูดวงนะครับหลายปีแล้วนะไม่ได้ดูนะครับ ก็ทำคลิปนี้นะฮะแล้วก็มี งานอื่นๆธุระอื่นๆนะครับอีกหลายๆเรื่องอยู่นะฮะแต่ก็ขยันทำคลิปกันนะโอ้โหไม่ได้ว่างเลย โอเคครับแล้วก็เรื่องของเลขราศีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับคือเลข2นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข8นะครับ2 8 4แล้วก็5เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข7นะครับสีครับมีสี ขาว มีสี ฟ้ามีสีเขียว มีสีส้มนะครับสีที่วันนี้เรียกแต่ว่าไม่ค่อยใช้คือสีม่วงครับ เราต้องซ้ายขวานะครับ ทิศทางไหนที่ดีและตรงกับเรานะฮะ ถ้าต้องเลือกวันนี้เลือกฝั่งขวานะครับหรือล็อกขวาหรือด้านขวานะฮะหรือเลี้ยวขวา แล้วแต่ว่า อะไรที่เราต้องเลือกนะครับก็ด้านขวาขวาไว้นะครับ และถ้าต้องเลือกบนล่าง วันนี้ให้เลือกด้านบนนะครับ ถ้าต้องเลือกบนหรือล่างดี ก็เลือกด้านบนดีที่สุด โอเคนะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้ครับอย่างที่บอกสักครู่นะฮะว่าบางทีเราจะดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจริงๆครับ มันก็ต้องดูแบบรายคนนะครับ ดูเป็นราศีดูลักษณะที่เราดูทุกวันนี้ มันมี เขาเรียกว่าความแม่นยำนะครับในระดับหนึ่งนะฮะแต่มันอาจจะไม่แบบลึกที่สุดลึกสุดใจนะครับละเอียดแบบโอ้โหเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้นักพยากรณ์ก็จะดูได้นะฮะ แล้วส่วนใหญ่นะนี่ก็แนะนำนะฮะเพื่อนๆบางทีก็เขียนมาถามมีคนเขียนถามว่าเวลาจะไปดูดวงนี่ต้องคุยยังไงต้องถามยังไงกันนะฮะบางคนไม่เคยดูดวงเลยนะแต่ว่าอาจจะดูทางช่องเราหรือว่าพอจะคุ้นๆนะครับช่องเราบ้างนะฮะก็เคยเขียนมาถามก็มีนะฮะ เวลาดูดวงนะครับ มันจะมีเซียนดูดวงนะครับเซียนดูดวงคือโอ้โหรู้ทุกหมอนะคือไปทุกที่นะฮะ เขาไม่ได้ดูเพราะว่าแบบ เครียดอะไรนะบางทีเขาอยากรู้ค่าประมาณว่าจริงๆดวงชะตาเป็นอย่างไรอะไรฮะหรือว่าบางทีดูมันติดนะ มันต้องดูดวงมันจะมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแต่สไตล์แต่ว่า คนที่ไม่เคยดูดวงเลยนะฮะเพื่อนๆเวลาที่เข้าไปหาหรือนัด ดูดวงดูหมอนะ อย่า ก็เรียกว่าถ้าเราให้สมมติดูดวงไทยให้วันเดือนปีเกิดแล้วนะฮะก็บอกเต็มที่แบบ หลังจากนั้นไม่ต้อง ไปให้ข้อมูลอะไรเยอะนะเพราะว่า บางที ทางนักพยากรณ์นะฮะเขาจะจับทาง ว่าเราคุยประมาณไหนนะครับทำงานอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เขาทำงานง่ายนะไม่เกี่ยวฮะ บางทีรู้อะไรเยอะนะครับมันมีไบแอดนะฮะ เหมือนกับหมอดูไปดูเพื่อนนะครับดูดวงเพื่อนนะ รู้ว่าเพื่อน ทำงานอะไรนะครับลูกเมียเป็นยังไงนะครับ เวลาทายเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบ มันเป็นเพื่อนเรานะฮะก็จะมีแบบ มันไม่น่าที่จะขนาดนั้นนะหรือมันไม่น่าจะแรงขนาดนั้นมันไม่น่าจะ ไปทำอะไรไม่ดีไม่ถูกไม่ควรคือเราเอาความรู้สึกของเรานะฮะผสมเล็กๆเข้าไปในดวงนะครับฉะนั้น ถ้าไปดูดวงพยายามไม่ต้องให้ข้อมูลเรื่องส่วนตัวอะไรเยอะนะ เราทำอาชีพอะไรนิสัยใจคอเราเป็นไงเรามีอะไรคือแบบไม่ต้องฮะผมว่าในดวงมันบอกหมดแล้วไม่ใช่ต้องไม่ให้ข้อมูลนะคือในดวงมันพอจะรู้นะครับทั้งหมดแล้วนะฮะ ถ้าเรา เชื่อมั่นว่า เราไม่ได้บอกอะไรสักอย่างนะฮะแล้วนักพยากรณ์หรือหมอดูเขา ให้ข้อมูลนะครับในเรื่องต่างๆโอ้โหมันตรงเป๊ะเลย มันเลยเราจะมีความมั่นใจ ว่าถ้าเขาทายอนาคต มันก็มีแนวโน้มถูกนะฮะทายอดีตโอ้แม่นยำมากทายปัจจุบันโอเคแบบนี้เลยนะกำลังเจอปัญหาเรื่องนี้เลย แล้วไปทายอนาคตเราจะมีความมั่นใจ สิ่งที่ หมอดูท่านพยากรณ์มาทั้งหมดเนี่ยมันตรงมาแล้วอนาคตมันก็มีโอกาสแม่นยำถูกไหมฮะ แต่ถ้าทายอดีตนะครับไม่ถูกเลย ทายปัจจุบันใส่เป็นสปะไปเรื่อยเลยฮะ อันเนี้ย ก็ลุกเถิดนะครับ ทายอนาคตบางทีเรายิ่งไม่มั่นใจใหญ่นะฮะทายอดีตผ่านมาแล้วยังไม่โดนเลยทายปัจจุบัน ก็คนละทางนะฮะ เราไปฟังอนาคตบางทีเรายิ่งไม่มั่นใจนะฮะดังนั้นการตัดสินใจอะไรต่างๆนาที่หลังจากฟังเสร็จ ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเราจะ ไม่ได้ประโยชน์นะครับอย่างที่สุดนะฮะ ฉะนั้น ไม่ต้องให้ข้อมูลอะไรเยอะนะครับทายอดีตให้หมอดูทายมาเลยนะครับมันพูดอะไร ปัจจุบันนะครับปัจจุบันทายมาเลยนะครับไม่ต้องพูดอะไรนะครับโอเคนะฮะ มันจะมีคนที่แบบให้ข้อมูลเต็มที่เลยนะฮะ หมอดูก็จะจับทิศจับทางได้นะฮะ แล้วอาจจะมีความรู้สึกแบบเหมือนกับ ไบแอดนะหรือความรู้สึกอคติมีความรู้สึกผูกพัน แล้วไอ้ความผูกพันมันไปผสมกับดวงชะตา มันก็จะอิงเอาความรู้สึกมากกว่าหรือผสมไปกับดวงนะฮะวิชาการผสมกับความรู้สึกเนี่ย บางทีมันไม่เป็นคำพยากรณ์ที่แบบเพียวๆนะครับโอเคนะฮะนี่ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบดูดวงอันนี้ไม่ต้องสอนนะฮะโอ้โหเก่งมาก ถามเก่งมากนะฮะโอ้โหบางทีเป็น list รายการมายาวเลยนะฮะ หน้าที่1นะฮะเรื่องงานนะครับเขียนมานะครับหลายสิบข้อนะครับพอเรื่องงานจบเปิดหน้าต่อมาโอ้โห เรียงเป็น ข้อแต่ละข้อนะฮะ เรื่องเงินนะครับอีกประมาณ20ข้อนะฮะความรักอีก20ข้อนะฮะอันนี้มันก็มีนะ แต่เวลามันหมดก็มีนะฮะบางคนก็เลยจำกัดเวลา ถามเยอะเวลาหมดก็ได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ประมาณนี้นะก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับใน วงการนี้นะครับในส่วนที่พอจะเล่าพอจะคุยได้นะฮะ โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่มารับชมเนาะขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามานะครับจะคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ครับไม่ซีเรียสครับ แล้วขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะฮะเป็นสมาชิกนะครับ support ช่องของเราเนาะโอเคครับ ดูดวง12ราศีฮะ ชาวกรกฎครับสิงห์และก็กันนะครับเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้วันดีของคนกรกฎนะครับ ตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษจะประสบผลสำเร็จ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับช่วงนี้จังหวะดาวมันเด่นนะครับเผื่อเพื่อนๆ อยากจะทำเรื่องสำคัญ ติดต่องานเจรจา หรืออยากจะพูดคุยเรื่องสำคัญอะไรก็ตามครับผมเน้นว่าช่วงนี้ได้ดีเพราะปาก ปากเป็นเอกได้เป็นโทแต่ถ้าใครที่ไม่ใช่งานฉันต้องไม่ต้องพูดอะไร ทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบก็จบแล้วก็หมดวันแล้วนะครับ โดยรวมถือว่านี้เป็นวันที่ผลงานดีนะครับ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามนะ ถ้างานเป็นเรื่องง่ายๆโอเคก็ราบรื่นดีนะครับแก้ปัญหาเรื่องเดิมๆสบายๆส่วนใครที่วันนี้งานหวือหวานะฮะ งานที่ต้องเครียดต้องแก้ต้องลุ้นนะครับ ดวงมีเกณฑ์สำเร็จนะครับ ช่วงนี้พยายามทำงานเชิงรุกได้ สิ่งที่เห็นได้เด่นชัดนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของเงินทองครับ ดาวการเงินของเราคือดาวอาทิตย์โคจรตำแหน่งสหชาคือการออกงานการเดินทางการเข้าสังคม ช่วงนี้จะใช้จ่าย ไปกับเรื่องของ ออกงานนะครับเดินทางนะครับนัดหมายนะครับ การ พบปะคนนะครับหรือแม้แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่อง ของการ อยู่ไม่ค่อยติดที่ชีพจรรองเท้านะฮะซื้อนู่นซื้อนี่จะไปนู่นไปนี่ครับมันจะมี เรื่องจำเป็นผสมกับเรื่องที่อยากได้ ช่วงนี้เงินหมุนติ้วๆเลยนะฮะ หรือเรื่องที่จำเป็นก็ต้องใช้ก็ใช้ได้นะฮะก็มีเงินหมุนในช่วงหรือในส่วนนั้น มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ ค้าขายครับช่วงนี้มีโอกาสได้กำไรพิเศษ หรือมีข่าวดีๆให้ชื่นใจนะครับอย่างน้อย ทำกิจกรรมมันก็ตามมีข่าวดีมากกว่าข่าวไม่ดีนะครับในช่วงนี้ ก็ลุยเต็มที่ครับ มูลรายประการครับในระยะนี้คือเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้โอ้ความรัก มีอะไรก็เยอะแยะ ช่วงนี้มีอะไรที่พยายามนะฮะ ใจเย็นๆนะครับเพราะมีดวงอารมณ์หงุดหงิดเล็กๆน้อย หรือเรียกว่าช่วงนี้ถ้าโสดหรือไม่โสดนะครับช่วงนี้ต้องใจเย็นๆในการคุย เลี่ยงการทะเลาะ เรื่องการเกิดหรือว่าเดินไปสู่ปัญหานะครับมีอะไรก็จับมือเดินไปหากันนะครับแต่ช่วงนี้เลี่ยง การขัดแย้งนะครับเล็กเล็กน้อยก็ห้ามเพราะเดี๋ยวมันจะบานปลายได้ไวนะฮะ ต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายครับปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ระวังร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวถ้าในวัยสวครับระวัง อาหารเป็นพิษ หรือป่วยเพราะอาหารน้ำหนักตัวเพิ่มอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วย ต่อมานะครับ คราวนี้ผมก็นึกถึงอย่างว่า สมมุตินะครับ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ดวงมันเสริมกันนะฮะ พอจะช่วยเหลือหรือพอจะพึ่งพาหรือพอจะสอนสั่งได้อย่างที่เราต้องการครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ต่อมาครับชาวราศีสิงห์ ภารกิจงานเด่นครับเคลียร์แก้เรื่องสำคัญสำคัญได้ อะไรที่ต้องเร่งรีบนะครับสามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองมีข่าวดีเรื่องเงินทอง คุยพูดลงมือขายตั้งราคา หรือแม้แต่จะกู้ยืมนะครับโอเคครับ จั่วดาวทรงมันสวยในมุมของ งานที่เด่นนะฮะเพื่อนๆครับช่วยในดาวศุกร์โคจรทับนะฮะ เราจะเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับหรือว่าได้คุยกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานกันนะครับ ช่วงนี้กิจกรรมอะไรจุกจิกค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ข้อดีคือก็สามารถจะ เคลียร์แก้ หรือจัดการเรื่องต่างๆนานา ได้อย่างที่เราต้องการนะครับก็โอเคนะ มุมดาวสุขภาพร่างกายเตือนอย่างครับช่วงนี้มันมีกรดไหลย้อนร้อนในคือป่วยด้วยอาหาร นะครับระวังเรื่องอาหารการกินนะฮะ ท่านในวัยสวระวังเรื่องของ อาหารการกินทำให้ป่วยด้วยนะครับ และสภาพอากาศทำให้ป่วยครับบางคน นอนอากาศเย็นเกินชื้นฝนตกกลางคืนไม่รู้เรื่อง กลายเป็นป่วยไม่สบายฮะเพราะบางทีถ้าอากาศเย็นๆก็จะได้ปิดแอร์ปิดพัดลม แต่บางทีมันหลับสนิทไป แอร์ก็ฉ่ำฝนก็ฉ่ำ ป่วยได้ง่ายฮะนี่ผมยกตัวอย่างว่าอาจจะแพ้อากาศก็ระวังเรื่องนี้ด้วย ต่อมาเรื่องเงินทองนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเลย เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวนะฮะค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับผมลืมบอกก็ช่วงนี้ พยายามนะครับแต่นี่เตือนนะฮะ ระวังบุคคลที่3นะครับมือที่3บุคคลที่3หรือว่าใครที่เข้ามาแทรก ชอบเราหรือชอบแฟนเราต้องระวังเป็นพิเศษ โอเคนะฮะ แล้วก็ เรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้ อย่างที่บอกให้ระวังคนที่มีคู่หรือแม้แต่ไม่โสดก็ต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าใครที่โสดอยู่ ต้องระวังมากกว่าปกติ ส่วนคนที่ไม่โสดนะครับช่วงนี้พยายามมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันกับแฟนมากๆก็จะดี ไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงทำอะไรกิจกรรมอะไรโอเคมันจะดีมากนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ด้วยกิจกรรม ต่อมานะครับ มุมดาวพอเรา นึกถึงนะฮะเรื่องของ ใครค้าขายครับช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องของการค้าขายนะครับการขายการพูดคุยนะฮะหรือว่าการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญหรือต่อรองผลประโยชน์จะสำเร็จนะครับก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ และ มันมีนัยยะนิดหนึ่งครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะเราอยู่ใกล้ชิดหรือจะไหว้วาหรือทำอะไรเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะมีความสุขเป็นพิเศษบางทีเขามีปัญหา เราช่วยเขาได้ก็ happy นะครับ ต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ วันนี้ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีมงคลเป็นหลักนะครับใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างโปร่งใสนะฮะ ไม่ใช่โปร่งแสงนะก็เรียกว่าหน้าตาผ่องใส จะโปร่งใสไปเป็นไงนะลูกโป่งเลย ทีนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะครับวันนี้โดยรวมเป็นวันที่ดีนะฮะ เพียงแต่ว่าให้ระวังอย่างนึงคือคนเดือดร้อนมาหาขอให้ช่วยนะฮะเราก็ดูแลนิดนึงฮะบางทีช่วยแล้วเดือดร้อนเราก็ต้องดูด้วยเนาะโอเคครับช่วงนี้เราเป็นที่พึ่งกับใครหลายๆคนเหมือนกันนะ ต่อมาครับราศีกันย์ครับภารกิจงานเด่นครับ เคลียร์แก้เรื่องสำคัญสำคัญได้ อะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่กังวลใจอะไรที่ทุกข์ใจสามารถเคลียร์จัดการได้ทั้งหมดครับไม่ต้องกลัวครับ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เก่งนะ เก่งในการจัดการเก่งในการวางแผนเก่งในการทำกิจกรรมต่างๆหรือเก่งในการ อดทนต่ออะไรบางอย่างนะครับ เป็นหนึ่งในราศีที่ โคตรอดทนเลยนะครับจริงๆเพราะว่า เหมือนกับไม่ใช่อดทนธรรมดาบางทีเก็บอารมณ์เก็บอาการเก็บกดด้วยนะ ลึกๆราศีกันเป็นคนที่ถ้าได้คนที่ ดีๆนะฮะสบายใจนะครับโอ้โหมันจะดีใจมากเพราะว่าไม่ต้องไปเฟกไม่ต้องไปเก็บอารมณ์อาการนะครับแต่ที่นี้ครับมันยังหมายถึงว่าช่วงนี้ ระวังนะฮะช่วงนี้ระวังคนตำหนิ หรืองานผิดพลาดเล็กๆน้อยๆช่วงนี้พยายาม โฟกัสเรื่องงานนิดนึงครับมันไม่ซีเรียสนะครับเพียงแต่ว่าเราอยากให้มันงานมันดีขึ้น ราศีกันย์มาตรฐานในการทำอะไรก็ตามสูงนะ ฉะนั้นโดยรวมครับเรื่องผลงานต่างๆก็ขอให้เรียบเป็นระเบียบเรียบร้อยช้าแต่ชัวร์ มุมดาวเกี่ยวกับ เรื่องเงินทองนะฮะช่วงนี้เป็นเงินหมุนหมุนเยอะเลยแหละ เรื่องของบ้านครอบครัวก็มานะฮะแล้วก็ของใช้ส่วนตัวก็มานะฮะแล้วก็มีการเดินทางหรือว่าเตรียมความพร้อมในการไปไหนมาไหน ก็ต้องเตรียมเงินส่วนนี้ด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจะเยอะหน่อยนะครับแต่ข้อดีมันยังหมุนเงินได้ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะฮะ คนโสดครับช่วงนี้ถ้าชอบใครให้คุยครับ คือต้องคุยนะ ไม่คุยเขาก็ไม่รู้ว่าเราชอบหรือเปล่านะฮะฉะนั้นช่วงนี้คุยได้ครับค่อยๆคุยไปค่อยๆนวดไปเรื่อย ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วท่านดาวความรักช่วงนี้ดวงแฟนเสริมดวงแล้วนะครับพอจะพึ่งพา พอจะให้ช่วยบางเรื่องได้นะฮะหรือปรึกษาอะไรสักบางอย่างบางเรื่องได้ สำเร็จนะครับโอเคนะฮะ วกมาดูเรื่องของเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับมันเป็น ค่าใช้จ่ายส่วนตัวจุกจิกเยอะนะค่าใช้จ่ายเรียกว่า ของครอบครัวนะครับก็มีเข้ามาด้วยครับฉะนั้นถ้าเตือนก็คือระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ พอวกมาดูเรื่องงานสักหน่อยครับเพื่อนๆครับในช่วงนั้นดาวเสาร์กับราหูที่โคจรทับนะครับ มันมีนัยยะอย่างคือ มันมักจะ มีปัญหาที่คาดการไม่ได้ปัญหาที่คาดไม่ถึงนะฮะฉะนั้นเพื่อนๆเตรียมความพร้อมเตรียมอารมณ์ไว้นิดนึงว่าถ้า เรามีเหตุที่ต้องป่วยไข้ไม่สบายหรือเรามีเหตุให้ต้อง ทำเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะมันจะเหลือใครที่อยู่ข้างเราบ้างฉะนั้นช่วงนี้พยายาม อยู่ใกล้ชิดและคอยคุยนะฮะสร้างบรรยากาศดีๆให้กับคน ที่เป็นเพื่อนหรือพรรคพวกฝูงหรือว่าคนที่รักนะครับ พอดีจากนี้ไปพายุใหญ่ๆจะมา ปัญหาโน่นนี่นั่นมานะครับเขาได้ยึดเราเป็นหลักได้นะครับ โอเคนะฮะ เสน่ห์ครับเสื้อผ้าครับอย่าลืมนะคิดอะไรไม่ออกใช้สีมงคลกันนะ ส่วนท่านที่ เรียกว่า ทำอะไรก็ตามวันนี้ผมเน้นอย่างครับใบหน้านะฮะเน้นความสว่างยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะหน้าตาผมเน้นรอยยิ้มเป็นหลักนะครับ มันจะแจ่มมากเลยมันจะดีมากนะฮะ สุดท้ายครับช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ดวงเสริมนะเผื่อว่าเราอยากให้ลูกเรานะครับทำกิจกรรมหรือว่า มีความสุขเรื่องอะไรก็ตามโอเคอยู่ใกล้ชิดแล้วก็มีโอกาสจะ สนิทกันได้นะฮะฉะนั้นลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ท่านที่ฟังเวลาใดก็ตามก็มีความสุขมากนะฮะสิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ